ครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ ปลดล็อกรายเดือนนะครับ เป็น OPPOA12 นะครับ ก็ OPPOA12 นี่นะครับ ก็เป็นเครื่องติดรายเดือนนะครับ ลูกค้านะครับนำมาให้ผมทำนะครับ ทั้ง 2 เครื่องนะครับ ก็เครื่องหนึ่งนะครับ ติดค่าย True เครื่องหนึ่งติดค่าย AIS นะครับ เดี๋ยวเราก็มาปลดล็อกรายเดือนกันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมทำการแกะตัวเครื่องออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการแกะตัวเมนบอร์ดนะครับ เพื่อที่จะนะครับ มาจ้ำลวดนะครับ เข้ากับกล่องปลดล็อกรายเดือนนะครับ โดยการนะครับรุ่นนี้นะครับ ราคาที่มันสูงนะครับในการปลดล็อกสูงก็คือว่าต้องเจีย CPU นะครับ เพื่อที่จะหาจุดจ้ำนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเสี่ยงมากนะครับ ซึ่งราคานะครับในการปลดล็อกนะครับ รุ่นนี้นะครับจะสูงกว่ารุ่นอื่นๆนะครับของ OPPO นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับผมทำการนะครับเจีย CPU ออกมาแล้วนะครับ ได้นะครับ จุดจ้ำนะครับ เราต้องการจ้ำนะครับตัว CLK บนบอร์ดบนตัวของ CPU นะครับ ก็โอเคครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำต่อเลยนะครับ ก็โอเคครับ หลังจากที่เรานะครับได้เจีย CPU แล้วนะครับ เราก็มาทำการจ้ำนะครับ จุดอื่นๆนะครับของตัวนะครับ เครื่องนะครับตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำการปลดล็อกรายเดือนกันเลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราต่อนะครับกับกล่องปลดล็อกนะครับ ก็นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการนะครับปลดล็อกรายเดือนกันเลยนะครับ โอเคครับทำการปลดล็อกรายเดือนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการถอดลวดนะครับออกนะครับ เพื่อนะครับประกอบเครื่องนะครับทดสอบนะครับการใช้งานต่างๆนะครับ ก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับ ทดสอบนะครับใส่ซิมทุกค่ายนะครับ ลองทดสอบการโทรนะครับ การรับสายนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ Wi-Fi อื่นๆนะครับ การทดสอบการใช้งานต่างๆนะครับ ว่าตัวเครื่องนะครับใช้ปกติหรือไม่นะครับ ใช้งานปกติหรือไม่นะครับ ก็โอเคครับ ถ้าไหนสนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็ทักสอบถามราคาได้ทางเพจนะครับมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ทำการโทรเรียบร้อยแล้วครับ ก็โอเคครับทำการปลดล็อกรายเดือนนะครับ เป็น OPPOA12 นะครับ ใส่ได้ทุกเครือข่ายด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าไหนสนใจจะซ่อมมือถือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ปลดล็อกรายเดือนนะครับปลดรหัสล็อกจอนะครับ หรือว่าซ่อมมือถือนะครับ หรือโน้ตบุ๊กอาการเสียต่างๆนะครับ สามารถนำมาให้ทำได้นะครับ ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ทักมาได้เลยทางเพจนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ